พิกัดนะคะโรงอาหารที่จุฬาว่าอันไหนอร่อยบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ตามล่าโรงอาหารจุฬาไงแบบไหนๆเราก็สอบติดเข้าทั้งทีขอลองหน่อยซิว่าของเด็ดของอร่อยอยู่ที่ไหนอ่าซึ่งเราก็เจอพิกัดหลังจากนั้นก็มีแบบไปกินข้าวกลางวัน
ลองให้ดูกัน เออของเด็ดอยู่ที่ไหนพิกัดลับ อืมส่วนใหญ่ชอบกินที่ไหนอะ
<laughs> เพราะตอน ส่วนใหญ่อ๋อถ้ามีเวลานะชอบกินที่อักษร
อ่า
ถูกและดีอร่อยก็คืออุ้ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆแบบช็อก
ทำไมอะ
<laughs> หมายถึง <laughs> อ่าบางทีก็ไปกินโรงอาหารคณะวิทย์
อ่า
ใช่โรงอาหารบัญชีก็คือคนเยอะ คนเยอะเราไม่ค่อยกินเพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยชอบโรงอาหารบัญชีแบบรสชาติไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่ะแต่มีร้านอาหารอีสานนะที่หลายๆคนแนะนำ
อ่า อ่า อ่าเหนียวไก่ย่าง
มินชอบปะ
กินอยู่ร้านเดียว
อ่า
ไว้ กินอยู่ร้านเดียวเนาะแล้วแบบปกติคือกินในโรงอาหารแล้วแบบได้ไปกินข้างนอกบ่อยปะ
ไม่ค่อยกินข้างนอกเลยเพราะว่าเป็นคน save งบ
อ่า
อ่าแล้วก็แบบเพื่อนเราก็เป็นสายประหยัดแล้วก็แบบตามล่าโรงอาหารจุฬาไงแบบไหนๆเราก็สอบติดเข้าทั้งทีขอลองหน่อยซิว่าของเด็ดของอร่อยอยู่ที่ไหน
ลองให้ดูกัน เออของเด็ดอยู่ที่ไหน
อ่าซึ่งเราก็เจอพิกัดลับ
อ่า
อยู่ที่อักษรกับหอในหอในก็ถูกและดีคือหอในเนี่ย
อ่า
the best เลยอะแบบถูกมากๆแต่ว่ามันอยู่ไกลอะซึ่งมันแบบต้องนั่งป๊อปไปแล้วเราก็มีเรียนต่อตอนบ่ายนะเราก็เลยบางทีก็ต้องไปกินคณะวิทย์แทนเพราะว่าคณะวิทย์เนี่ยอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับบัญชีอะเดินไปแป๊บเดียว
อืมอืมจริง อื
ใช่
มสรุปว่าก็คือ <laughs> โรงอาหารอักษรเด็ดเด็ดมากไหมเหนียวไก่ปะเหนียวไก่ทอดหรือว่าอะไรสักอย่าง
ไม่ได้กินเหนียวไก่กินอาหารตามสั่ง
ไม่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
อาหารตัก อืมบางทีก็ตามสั่งร้อนๆอย่างเงี้ยอร่อยแต่หลายๆคนก็ชอบเหนียวไก่
อ่าเดี๋ยววันหลังเขาจะลองไปกินบ้าง เราเราได้ <laughs> เราได้เอ่อโดนป้ายยามาแล้วนะคะว่าร้านโรงอาหารอักษรอร่อยมีมีวิทยา
อืม
วิทยาศาสตร์คณะวิทย์
วิทยาศาสตร์
ตรงไหนนะ
คณะวิทย์ตรงเนี้ยข้างๆศาลาพระเกี้ยวเลย
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวลอง
แต่ว่าบางร้านนะเฉพาะบางร้าน
บางร้าน
อ่าคือมันก็ไม่ได้อร่อยทุกร้านอยู่แล้วมันแล้วแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล
แล้วสุดท้ายก็คือหอในเนาะ
ใช่หอใน
สรุปคือมีสามพิกัดลับนะคะลองต้องลองนะคะใครอยู่จุฬาต้องไปลอง
หอในก็ขอแนะนำร้านที่สามแบบเป็นอาหาร
อืม
international นิดนึงมีแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแกงกะหรี่หมูทอดจานแบบยักษ์แค่สามสิบห้าบาท
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่าใช่ก็อยากให้ลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ราคาคุ้มอยู่แล้ว
เออ จริงเอ้ยเราแต่นี่เคยสั่งนะแกงกะหรี่อ่ะโอเคเลยนะคืออาจจะไม่ได้อร่อยเท่าในห้างแต่ว่าเรารู้สึกว่า คุ้มค่าละกันกับราคาที่จ่าย
เออสามสิบห้าบาทอะเราไปซื้อวัตถุดิบมาทำเองก็เกินแล้วมั้ง
อ่า
กว่าจะแบบค่าแก๊ส
เขาเคยทำเขาเคยทำแล้วก็ประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยบาทแต่ว่ากินได้หลายมื้อ
อ๋อ
ถ้าใครรู้สึกว่ากินได้ไม่เบื่อก็ทำเองก็ได้นะแต่ถ้ารู้สึกว่าเออก็แค่อยากกินแค่มื้อเดียวก็หอในก็มีนะคะหอใน
งงว่าเขาอยู่ได้ไง
ใช่ไหม
ราคาแบบดีมาก